ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 ตุลาคมก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ก็ เราไปชมการใบนี้ครับแนวทางคู่2ตัวบนนะ ท่านนี้ก็ แบ่งปัน 17 71 กลับตัวด้วยนะท่าน37 53 63 73 83 75 85 86 คู่2ตัวบนนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้โขนพี่พร แนวทาง2ตัวบน ท่านก็ คัดด้วยแต้มนะท่าน คัดด้วยแต้มนะ ท่านก็แบ่งปันท่านหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะหลักร้อย36หลักสิบ7026หลักหน่วย035ท่านก็ คัดแล้วคัดด้วยแต้ม ก็แบ่งปันแค่5ชุด05 23 25 70 75นะท่านโขนพี่พร โขนพี่พรนะเจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันแนวทางคู่ล่าง17 37 53 63 73 83 75 85 86นะท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปันรวม 18 ชุดนะท่าน ต่อไปครับผมใบนี้ เอกสิทธิ์ครับท่าน10ล่าง แบ่งปัน9 1 7แบ่งปัน9 1 7นะท่านแนวทาง10ล่าง ท่านก็แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ ชุมแพ ครับท่าน ใบนี้ครับชุมแพ แบ่งปันแนวทางสูตร2ตัว ก็ แนวทางใหม่นี้ครับผมไม่ชูนนะ แนวทางใหม่นี้ไม่ชูนจับคู่ครับนะ16 06 15 05 8 16 16 06 15 05 8 16ครับท่าน ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับแนวทางนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ขุนพี่พร รวมชุด3ตัว ด้วยแต้ม3ตัวแล้วก็2ตัวคัดแล้วเหลือแค่3ชุด3 7 5 6 0 5 6 2 3 3 7 5 6 0 5 6 2 3ก็แบ่งปันแค่3ชุดเป็นแนวทางนะ แนวทาง3ตัว ต่อไปครับผม ใบนี้กัปตัน10หน่วยล่าง ท่านก็แบ่งปันทางหลัก10 0 1 2 4แล้วก็หลักหน่วย3 5 7 0นะ ก็ จับคู่นะ03 05 07 00 13 15 17 10แล้วก็23 05 07 27 20นะท่านผู้ชม 43 45 47 40นะท่านผู้ชมนะ ก็จะได้16ชุดนะกัปตัน แนวทาง10หน่วย จับคู่นะต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปัน คู่เดียว29นะ อดีต76ผ่าน0ชูนผ่าน ไม่ชูนผ่าน62 56ไม่ชูนผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ29นะท่านผู้ชมนะ29คู่เดียวนะไม่ชูน ไม่ชูนจับคู่ครับท่านขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดั่งเม็ดทราย ดั่งเม็ดทรายแนวทาง2ตัว บน ก็แบ่งปัน38 39 31 30 48 49 40 41 58 59 50 51 68 69 60 61 78 79 70 71ครับท่าน รวม20ชุดเป็นแนวทางนะรวม20ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้วันชัยแนวทางบนล่าง 92 29 15 79 472 795 38 594 649 529 315วันชัยนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับ น้องพลอยสาย น้องพลอยสายแบ่งปัน ท่านก็แบ่งปัน690 097 789 6989 90 70 97 นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยน้องพลอยสายเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับ ท่านผู้ชมใบนี้แต้ม2ตัวล่างแสงเดือน แบ่งปันอีก1แนวทางนะ แบ่งปันแต้ม2เต็ม3เต็ม6เต็ม7แบ่งปันเต็ม2เต็ม3เต็ม6เต็ม7นะ แบ่งปัน4ตัว4แต้มเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันคู่2ตัว คู่2ตัวอีก1แนวทางนะท่านผู้ชมนะ ท่านก็แบ่งปัน02 14 19 3399 303 395 798นะท่านผู้ชมนะ ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณา อีกหนึ่งแนวทางด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เน้นล่าง เน้นล่างอดีตก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม ซึ่ง แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่62 63 72 73นะท่านผู้ชม แบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทางนะขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม